เปิดคานาวาโร่งบ 3,000 ทองกดอะไรก่อนอ่ะ 900
เลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนว่าอยากได้ตัวไหนมากสุด
กูต้องเป็นคานาวาโร่อยู่แล้ว
ปีเตอร์ชไมเคิลล่ะ
ปีเตอร์ทำไมคนอยู่ทีมอ่อนไป
พี่ดิรามโอเคไหมถ้าได้มา
ฟิลลามก็โอเคลั่นเลย
มีสูตรไหมแบบว่าแบบสับขาหลอกแบบ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอลั่นเลยเหรอ
ลั่นกดเลย 900ลำคืออะไร
ไม่ลำ ลำคือลีลาไม่กดสักที
อ๋อ กดไปเลย900นี่กดให้เด็กมันดูนี่ไปเลย
ไป
อันนี้คือมาเลยปะ
ไม่
อันนี้คือได้ใช่ปะ
อันนี้ไม่ได้
ได้ดิ มึงคอยดู
เฮ้ยอาจจะเป็น
นี่ไงคานาวาโร่อยู่ข้างใน
โอ้การไฮไลท์
ไฮไลท์คืออะไร
ไฮไลท์คือการ์ดที่มันลองมาจากการ์ด epic ไอตัวที่พี่เปิดเคยเปิดให้ผมได้อะ
อ๋อลูคามิ
ทีละร้อยก่อนไหม
เดี๋ยวมันจะสั้นเกิน
โอเค
เดี๋ยวคลิปมันสั้นเกิน
อ๋อถ้าได้มันได้เลยคลิปมันจะสั้นไป
900ดิ
ไม่มีสูตรเลยเหรอ
สูตรอะไรไม่มี
รุ่นนี้ไม่มีลำ
ลำทำไมวะ นี่ไงมาชัวร์รอบเนี้ยไฟแลบ
เฮ้ย
เจอกู
ไม่ได้เลย
แชมเปี้ยนอิตาเลียน
ไม่ได้เลย
อิตาเลียน
ไม่ได้เลยไม่ได้
หมดยังทองอ่ะ
ยังเดี๋ยว
ต่อดิวะ
อีกทีนึง500ก่อนไหมทีละร้อยก่อนไหมทีละร้อยเผื่อมันออก
ก็อีกครั้งหนึ่งไง
แบบเขาเรียกว่าขาดลาบไงขาดลาบ 900 คอย
ขัดลาบอะไรไม่เอาเราร้อน
พี่เต้ถ้าไม่ออกก็จบเลย
ไม่ออกก็ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ออกก็เหลือแค่500ทองอ่ะ
ก็ไว้กดไงอีก 500 นี่ไง900 รอบนี้ชัวร์ลั่นจอดับ
อ๋อโอเคลั่น เฮ้ย ไอ้เชี่ยไม่มา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีโอกาสมีโอกาสอยู่
หมดแล้ว
ไฮไลท์ปะเนี่ย เชี่ยการไฮไลท์ว่ะพี่เท่
อูกาเต้ไง วิทเมอร์ใครอ่ะ โอ้สภาพคานาวาโร่อยู่ไหนอ่ะ
พี่ไม่มีสูตรไงเดี๋ยวคนดูจะคอมเมนต์นะว่าสูตร444สูตร333ไง
สูตรอะไร
พี่ไม่ลำอ่ะเอาทีละร้อยไอ้เหี้ย
เซ็งว่ะ
ข้ามเลย
สคริปต์ไง
เฟส
เฟสมาทำไม
เฮ้ย
ตัวนี้แหละ
อีก400อ่ะสักตัวไปให้พี่เท่กูชื่นใจหน่อยไป
คานาวาโร่ดิวะ
เชียร์เลย
ทุย
พี่เท่
เฮ้ย ไอเวน มันเนี่ยรอบ
เฮ้ย
นี่ไงผู้ขึ้น
ไม่มา ไม่มา
ผู้ลุงอ่ะ
ปูรู้เฉย ไม่มาเลย
อีกครั้งหนึ่ง
ได้อีก2ครั้ง
เจอกูคานาวาโร่
เติมเพิ่มไหมเติมเพิ่มไหม
ไอ้เหี้ย
เติมเพิ่มไหมถ้าไม่ได้เติมเพิ่มไหมโอ้
เฮ้ย
ซีเอ็ก พี่เด็กดีสุดท้ายที่สุดท้ายมาให้พี่กูดีใจหน่อย
พ่อมึงไง
พี่โคเล่นจัด ตอนรับน้องใหม่ ตอนน้อง
ไอ้
เพื่อคนดู
ใครดูกู
เพื่อคนดู
ต้องถ่ายคลิปก็ต้องได้ทักตัวกูทำอะไรอยู่เนี่ย
แพ็คต่อเลยพี่เท่ต้องมีสูตรด้วยพี่ แบบว่า CTC อ่ะ
ไม่มีสูตรกูจะทำลายสูตร
เอาต่อเรามาต่อกันเพื่อตัดเข้า
เจอกัน ฟิลิปอะไรนะคานาวาโร
มา
มึงเจอกู
คานาวาโล
นี่ไง พ่อมึงไอ้
มีลุ้นอยู่
ไม่ไหวแล้วนะ
มีลุ้นอยู่
ไอ้คิงไอ้
ไม่มีลุ้นแล้ว เฮ้ยตัวอะไรวะ
กูเศร้ามากเลย
เฮ้ยมันต้องออกบ้างดิไอ้เหี้ยทำไมของกูมันออกง่ายจังวะ ไอ้เหี้ยต้อนรับพี่เทกแรงเกิน
เจอกู
อีกทีนึงพี่ไม่มีสูตรไงเดี๋ยวคนดูจะมาคอมเมนต์แล้ว
สูตรอะไรวะ
444ไง
ไม่สนหรอกนี่รอบนี้แหละจอมืดไอ้
ไป เฮ้ยมา
มันไม่ได้
สีทอง
ใครมาไม่มีใครมาแล้ว
มาสีทองนี่ไงมาแล้ว
ใครอ่ะ
ใครอ่ะลามได้เลยเสื้อขาวๆอย่างเงี้ย ลาม
กูไม่ได้อยากได้ฟิลิปลาม
ลาม ดีอย่างน้อยออกบางคนหมดเป็นเหมาแพ็ค
เฮ้ย
ยังมีร้อยทองอยู่ เฮ้ยอย่างน้อยออกเนี่ยอันนี้ตัดเป็นไฮไลท์ได้เลย
ปิดแม่งเลยกูไม่อยากได้เจอคานาวาโร่
ครับ
ข้ามมาเลย
หุ้ยแต่ตัวอะไรวะเมื่อกี้ อย่างไหนได้แบ็คขวาตัวเมตามา เฮ้ยเพชรในตมตัวเนี้ย
ตบมันคือตมไหมเนี่ยเซ็งแล้วว่ะ
อีกสักตัวไปโอ้โห ขออีกสักตัวไปให้พี่เท่ชื่นใจหน่อยวะ
เกลือแดก
พี่คิดหน่อย พี่คิดหน่อย
ไม่พอใจ ครั้งแรกก็เกลือเลย
ครั้งต่อไปจะเติมไหมครับ
ปิดคลิป ไม่เติมแล้ว คลิปสุดท้าย